สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาชมกับการถอดชุดมัดไฟรถ Aerox เมื่อผมได้ทำการถอดหม้อน้ำออกนะครับ แต่จะไม่ได้ดึงสายน้ำยาหล่อเย็นออกมานะครับ ถอดใบพัดลมออกนะครับ โดยการขันน็อตเบอร์สิบสามตัว หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเจอหัวน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ให้เราทำการใช้บล็อกลมยิงออกได้เลย ฉีดน้ำมันโซเน็กสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันออกง่ายขึ้น ข้างในจะมีแหวนรองจานไฟอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เราทำการถอดออกมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้นะครับ เราจะทำการถอดจานไฟออกมา โดยการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ขันเข้าไปโดยใช้หมุนทางซ้ายหรือหมุนทวนเข็มนาฬิกา โดยการขันเข้าไปเราต้องแน่ใจว่าขันเข้าไปแน่นดีแล้ว หรือขันเข้าไปสุดแล้ว แล้วจึงใช้น็อตอีกตัวหนึ่งของเครื่องมือ ขันเข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วใช้ค้อนตอกหรือใช้บล็อกลมยิง โดยขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก อาจเกิดการผิดพลาดทำให้เกลียวข้อเหวี่ยงบานได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการดึงชุดจานไฟออก ก็จะเจอน็อตหัวหกเหลี่ยมเบอร์ห้าอีกสามตัว ให้เราทำการตอกไล่เบาๆ แล้วทำการขันออกได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย สาเหตุที่ถอดชุดมัดไฟออกนั่นก็คือปลั๊กตรงมัดไฟไหม้ เปลี่ยนมัดไฟใหม่นั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดชุดมัดไฟ Aerox สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาและลาขาด